ดิฉันโสภาพันทองนะคะ ก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
พี่โสภาในเรื่องของ SLM เนี่ยพี่โสภามีประสบการณ์ในการใช้ เริ่มยังไงคะเริ่มต้น
ก็ตอนแรกก็ อ้วนก็ประมาณ
น้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะน้ำหนักอ้วนประมาณ เจ็ดสิบสอง แล้วค่ะ
เจ็ดสิบ
แต่พอได้ทาน SLM ประมาณครึ่งเดือนก็ประมาณสักหนึ่งกล่องนะคะ ทานวันละสองซองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนเช้าก่อนรับประทานอาหารนะคะ ทานไปสองวันละสองซอง ก็ตอนนี้น้ำหนักลดลงเหลือหกสิบ ห้ากิโลแล้วค่ะค่ะ
จากเจ็ดสิบสองลดลงเหลือหกสิบห้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งกินไปแค่
แค่ครึ่งเดือนนะคะ
ครึ่งเดือนนะคะวันละ
ค่ะก็เท่ากับว่าวันละสองซอง
วันละ ละสองซองถือว่าพี่ก็ไม่เคยกินยาลดน้ำหนักมาก่อนใช่ไหมคะเคยไหมคะที่ผ่านมา
ค่ะ เคยทานค่ะ เคยทาน ยาลดน้ำหนัก
เยอะแยะไหม
หลาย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 ตัวแล้วค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ก่อนจะมาเจอ SLM นะคะ ดิฉันฟันหักไปสามซี่แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ ทานอย่าบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์อะไร
ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็คราวหลังก็กัดฟันอยู่เรื่อยๆอะค่ะ มีการอาการว่ากัดฟันอยู่เรื่อยๆ มันเหมือนกับฟันเรา เหมือนกับเป็นมีชิกเก็ตหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งติดฟัน แล้วก็ดิฉันก็ขยี้ฟันอยู่เรื่อยๆเลย จนสุดท้ายก็ต้องไปถอนฟันมาสามซี่ค่ะภายใน
มันเหมือนกับเป็นอาการอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะเบอร์เบอร์อะไรนั้นเปล่าคะ
ใช่ค่ะเบลอด้วยแล้วก็มันมันเหนียวเหนียวในปากอะค่ะ มันทำให้เรา
ปากแห้ง
ค่ะค่ะ
นั่นก็คืออาการของคนที่กินยาลดน้ำหนักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ถามว่าน้ำหนักที่เห็นตอนนี้อาจจะดูไม่ได้เล็กลงไปสักเท่าไหร่นะคะแต่เวลาที่กินก็ใช้เวลาแค่เพียงประมาณ
ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็แค่สิบห้าวัน
กี่วันกี่เดือนสิบห้าวันนะคะถือว่าน่าพอใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ